น้ำพริกกุ้งฝอยจ้า ปาดซะหน่อยนะคะ <laughs> อร่อยมากแซ่บๆค่ะ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะมาตำน้ำพริกกุ้งฝอยนะคะ คือเมื่อ2วันก่อนนะยายไปที่ อาเซียช็อป ยายไปได้กุ้งฝอยที่เขาอัดสดๆมา แต่คราวนี้ยายมาละลายน้ำแข็งแล้ว มันก็เลยเป็นสีเนี้ย ออกเก่าๆนิดนึง แต่ที่จริงนะเป็นกุ้งสดนะคะ ก็คือยายละลายน้ำแข็งออกนะคะ ส่วนประกอบของยายก็จะมี พริกนะคะ พริกแห้ง กระเทียม หัวหอมมากหน่อย แล้วก็ตามมาด้วยข่าค่ะ ข่านะคะ ข่า ทั้งหมดเนี่ยเราจะไปเข้าเตา เพื่อให้เขาสุกนะคะ ที่บ้านเราก็เรียกว่าย่างหรือคั่วหรือเผานั่นแหละค่ะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ มีรากผักชีค่ะ รากผักชี รากผักชีนี่ก็ผักชีในสวนเหมือนกันค่ะ เก็บเอามา แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ชูรสค่ะ อันนี้ก็คือผักชีหั่นโรยหน้านะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ เดี๋ยวยายจะไปเข้าเตาเผาก่อน แล้วก็ เพื่อให้พริกเขาสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวยายมา ทำให้ดูค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราได้กุ้งฝอยสดยิ่งหวานอร่อยมากเลยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำตาลเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ และแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ หอมเผา กระเทียมเผาแล้วก็ข่าเผานะคะ ยายจะตำลงไปก่อนเลยค่ะ อันนี้พริก เอาออกมาก่อนเพราะว่าพริกมันจะสุกเร็วเกิน ก็เลยเอาออกมาเกือบไหม้ ยายก็จะตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ตอนนี้ยายก็ใส่พริกลงไปก็ค่อยตำแล้วนะคะ อย่างว่าละค่ะครกมันเล็กนะคะ ช่วงนี้ขยันทำน้ำพริกกินนะคะ เวลาว่างน้อย <laughs> ทำน้ำพริกกินบ่อย <coughs> กระจุกกระจาย <laughs> ละเอียด พริกนี่กระเด็นเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครกมันเล็ก อยากจะได้ครกใหญ่ที่ประเทศไทยแบกมาไม่ไหว ใช้ไปก่อน จะปั่นแต่มันไม่อร่อยเท่ากับเราตำนะคะ ทีนี้ยายก็จะใส่ รากผักชีที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆยิ่งดียิ่งหอม รสชาติเขาก็จะคล้ายๆกุ้งเต้นนะคะกลิ่นหรือว่าอะไร เขาจะมีหอมข่า มันจะมีหอมข่าขึ้นมาอีก ยายก็จะตำให้ละเอียดนะคะ ต้องคอยปาดครกเรื่อยๆ เพราะครกมันเล็ก <laughs> ตำอ่ะจะอร่อยมากกว่าปั่น แต่ว่ายายอ่ะถนัดปั่น เพราะว่า มันเร็ว และอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่หกเลอะเทอะ เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์ทำงาน 10 โมง แต่ว่า เอาเวลามาทำคลิปบ้าง กลับมาตอนเย็นก็มาตอบเพื่อนๆได้ประมาณ 4-5 คนเอง ก็หลับพออีกแยะ นี่ยายก็จะใส่กุ้งนะคะ อันนี้ถ้าเป็นกุ้งสดบ้านเราจะอร่อยมากเลยนะคะ แต่อันนี้มันเป็นกุ้ง อันนี้ก็สด แต่เราวางจากน้ำแข็งนานเกินเขาเลยกลายเป็นสีแดง ล้นเกิน ต้องตักออกบ้าง ดูสิเนี่ยหก โอ้ยเสียดายจัง อย่างว่าล่ะค่ะ ทำแบบ ตามมีตามเกิดนะคะ กุ้งตัวเล็กเนี่ยเราไม่ต้องตำเยอะ ยิ่งหยาบๆยิ่งอร่อย ยายก็จะใส่กุ้งลงไปให้หมดเลยนะคะตำให้เขา เบาๆหน่อยนึงเพื่อให้เขา เข้าเนื้อกับพริกนะคะ แล้วก็ได้แล้วนะคะ กุ้งเต้นยายเอ้ยกุ้งเต้นวะน้ำพริกกุ้งยายนะคะ น้ำพริกกุ้งฝอยนะคะ กุ้งแบบนี้พอถูกมะนาวเขาก็จะสุกไปเองนะคะ กุ้งแบบนี้นะคะ ถูกมะนาวก็จะสุกไปเอง ไม่ต้องกลัวว่าจะดิบล้างให้สะอาด แช่น้ำส้มสักหน่อยหนึ่งนะคะ เห็นน้ำพริกนี่คิดถึงลูกชายค่ะ ลูกชายจะชอบทั้งสองคนเลย อยากแค่ใส่น้ำมะนาวไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ผงชูรสค่ะ อันนี้น้ำปลานะคะ พริกเป็นสีไหม้ <laughs> นานเกิน คุยโทรศัพท์นานเกินเลยพริกไหม้นะคะ วันนี้ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกกุ้งฝอยยายนะคะ อันนี้ก็ใส่ น้ำปลาล้างโคกอีกสักนิดนึง เสียดายพริกนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้านะคะ รสชาติที่ปรุง ก็จะมีเค็มเปรี้ยวนะคะ ไม่เน้นหวานนะคะ ส่วนยายนี่ยังไม่เปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวยายจะเอามะนาวเติมอีกนะคะ ยายก็ใส่มะนาวอีกนะคะ มะนาวใส่เยอะๆได้ยิ่งดีค่ะ กุ้งจะได้สุกนะคะ คิดแล้วก็รสชาติก็เหมือนยำนั่นแหละค่ะ แต่มันเป็นน้ำพริก มันมี รสชาติอร่อยมาก ลูกๆชอบกินค่ะ วันนี้มะนาวน้ำเยอะมาก ถ้าได้กุ้งฝอยสดๆที่บ้านแล้วนะ ยิ่งหวานเลยอะหวานเจี๊ยบเลยอะหวานกุ้ง ยายขอชิมนิดนึงนะคะ อือหือ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกกุ้งยายนะคะ อร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะจ๊ะ